The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Wonders Football นะครับ พื้นที่ที่เราจะมาคุยเรื่องสนุกสนุกๆน่าสนใจในโลกฟุตบอลกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ From Nowhere จุดเริ่มต้นจากศูนย์สู่ตำนานพรีเมียร์ลีกของ Jamie Vardy
ค่ะ กองหน้าที่พาเลสเตอร์ซิตี้เอ่อสโมสรของคนไทยเรานี่แหละค่ะ สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แบบปาฏิหาริย์เลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทที่ เจ็ด ของหนังสือเล่มนี้เลย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แบบสำคัญมาก ๆ ทั้งชีวิตส่วนตัว ทั้งอาชีพนักบอลของวาร์ดี้เลยครับ
ใช่ค่ะ บทนี้เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ทั้งทัศนคติในสนามเอ่อการรับมือกับชื่อเสียงที่เริ่มเข้ามา แล้วก็จุดเปลี่ยนในเรื่องความรักที่ส่งผลกับเขามาก
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ว่าบทนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เปิดบทมาก็เอ่อเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ กับเหตุการณ์ขอแต่งงาน
ๆ ค่ะ ไม่เหมือนใครจริง ๆ หัวเราะเบา
เล่าถึงบรรยากาศตอนนั้นหน่อยครับ ที่ไนท์คลับลาโรกาเมืองแอนต์เวิร์ปเบลเยียม เดือนมิถุนาปี สองพันสิบสี่
อ๋อ ตอนนั้นวาร์ดี้กับริชชี่เดเลตเพื่อนร่วมทีมอะค่ะ ไปเที่ยวกันแล้วก็เออเมาแชมเปญ
ที่สั่งมาแข่งกับโต๊ะข้าง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> คือเป็นการตัดสินใจที่แบบปุบปับมาก เกิดขึ้นตอนนั้นเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นแค่อาทิตย์เดียวเอง วาร์ดี้เพิ่งบอกเบกกี้นิโคลสันแฟนสาวเขาไปว่าแบบไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลย
แต่พอเมาได้ที่ก็เดินโซซัดโซเซ ข้ามพื้นที่ที่มีแต่เศษแก้วแตก ไปคุกเข่าขอเบกกี้แต่งงาน
ค่ะ ทั้งที่ไม่มีแหวนแล้วตัวเองก็เมามากด้วยนะ
แล้วเบกกี้ก็ตอบตกลงแบบขำๆอะนะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวเช้ามาก็คงจำไม่ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งก็จริง วาร์ดี้จำไม่ได้จริง ๆ แต่มันก็สะท้อนบุคลิกเขาได้ดีนะ คือคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้เลย
แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นการมั่นหมายของเขาเนอะ ถึงจะดูแปลกๆก็เถอะ
ค่ะ แล้วพอย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นที่เขาเจอกันครั้งแรกนี่ก็มีสีสันไม่แพ้กันเลย
ย้อนไป ห้า เดือนก่อนหน้า ตอนนั้นวาร์ดี้เจอเบกกี้ครั้งแรกตอนเธอเป็นคนจัดงานวันเกิดให้เขา
ใช่ค่ะ ที่ Viper Rooms เบกกี้เป็นผู้จัดการอีเวนต์จัดงานวันเกิดครบ ยี่สิบเจ็ด ปีให้วาร์ดี้พอดี
แล้วงานปาร์ตี้นี่คือเกิดหลังเกมที่เลสเตอร์ถล่มดาร์บี้เคาน์ตี้ สี่หนึ่ง เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นทีมกำลังนำจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพอยู่ เจ็ด แต้มเลย บรรยากาศกำลังคึกคักสุด
วาร์ดี้ request อะไรไปบ้างครับวันนั้น
ๆ เขาขอแค่แอลกอฮอล์เยอะๆ กับเอ่อลูกโป่งแก๊สหัวเราะค่ะ
แล้วเบกกี้ก็จัดให้เต็มที่เลย โดยเฉพาะไอชุดเครื่องดื่ม Glamour and Excess Luxurious Chest
โอ้โห อันนั้นวาร์ดี้ซัดหมดคนเดียวเลยค่ะ ในชั่วโมงเดียวแบบไม่ใช้แก้วด้วย
สภาพก็คงเมาเละตามคาด
เละเลยค่ะ เพื่อนต้องจับส่งโรงแรม แล้วคืนนั้นเขาก็ส่งข้อความไปหาเบกกี้เยอะมาก
แต่เบกกี้ไม่สนใจ ลบทิ้งหมดเลย
ค่ะ คือเริ่มต้นได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แต่ถึงจะเริ่มไม่สวย วาร์ดี้ก็ไม่ยอมแพ้นะ ตื้อไม่เลิก ส่งข้อความไปขอโทษ ชวนเจอ
ใช่ค่ะ ตื้อจนเบกกี้ยอมเจอแบบว่า ยอมเจอเพราะรำคาญนะคะ จะได้บอกให้เลิกส่งข้อความมาสักที
แต่พอได้เจอกันครั้งแรกที่ผับ วาร์ดี้ก็
เมาอีก
<laughs> เล่นพูลอยู่ดีๆ ก็ไปกอดคอเบกกี้ แล้วก็ลงไปปล้ำกับเพื่อนบนพื้นซะงั้น
แต่โชคดีนะที่เบกกี้มองเป็นเรื่องตลกไปได้ สุดท้ายก็เลยได้คุยกันจนถูกคอ เริ่มคบกัน
เรื่องพวกนี้มันก็สะท้อนไลฟ์สไตล์ของวาร์ดี้ช่วงนั้นได้ดีเลยนะครับ แบบว่ายังรักอิสระ ปาร์ตี้หนัก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะหลังเกมที่ชนะดาร์บี้ที่ได้หยุด สาม วัน เขาก็ดื่มยาวเลย
จนกลับไปซ้อม ผู้จัดการทีมไนเจลเพียร์สันมองแวบเดียวก็รู้เลยว่าเพิ่งผ่านศึกหนักมา
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องการใช้สนุสอีกที่เป็นถุงนิโคติน
อ๋อ ที่วาร์ดี้บอกว่าช่วยให้ใจเย็น แล้วก็นักบอลใช้กันเยอะกว่าที่คิด
ใช่ค่ะ รวมถึงพฤติกรรมการกินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชอบสั่งพิซซ่า ไม่ยอมเข้ายิม
เพราะเชื่อว่าตัวเองฟิตโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อ เดี๋ยวจะช้าลง
อันนี้ทำเอาแคสเปอร์ชไมเคิลหงุดหงิดบ่อยเลยค่ะ เพราะชไมเคิลเขาจะ healthy มาก คุมอาหารเป๊ะ
แต่วาร์ดี้ก็รอดไปได้ เพราะร่างกายเผาผลาญดี น้ำหนักไม่ขึ้น ไขมันน้อย
ซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมนะ คือทำให้เด่น แต่ก็อาจจะจำกัดเพดานตัวเอง ถ้ายังเป็นแบบนั้นไปเรื่อย
ซึ่งมันก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ความสัมพันธ์กับเบกกี้ก็เริ่มมีปัญหา
ๆ ใช่ค่ะ เพราะวาร์ดี้ยังติดเพื่อน ชอบหายตัวไปติดต่อไม่ได้ เบกกี้ก็เริ่มไม่พอใจ
จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญคือหนึ่ง
คืนที่วาร์ดี้พยายามติดต่อเบกกี้จะบอกเรื่องสำคัญ แต่ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วเธอก็ตามไปเจอที่อพาร์ตเมนต์
ค่ะ แล้วก็ระเบิดอารมณ์เลย โกรธจัด ขว้างหนังสือใส่ แล้วก็บอกว่าเธอท้อง
โห วาร์ดี้คงช็อกน่าดูเลยนะครับ เพิ่งคบกันไม่นานเอง
ช็อกมากค่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลย แต่เขาก็ยอมรับว่ารู้สึกผูกพันลึกซึ้งกับเบกกี้มากๆนะ
จุดนี้น่าจะทำให้เริ่มฉุกคิดแล้ว แต่ก็ยังยังไม่เปลี่ยนทันทีใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เบกกี้ก็พยายามคุย พยายามชี้ให้เห็นว่าไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยมันไม่โอเคแล้วนะ เพื่อนบางคนอาจจะเข้ามาหาผลประโยชน์หรือเปล่า
แต่จุดแตกหักจริง ๆ คือหลังกลับจากทริปเมืองไทย
ใช่ค่ะ วาร์ดี้หายไปดื่มกับเพื่อนอีกแล้ว เบกกี้ก็ตามไปเจอที่ผับแชมป์ในเชฟฟิลด์
คราวนี้คือพูดทั้งน้ำตาต่อหน้าเพื่อนๆเขาเลย
ใช่ค่ะ บอกว่าทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่เลี้ยงลูกในโลกบ้าๆของคุณถ้าคุณยังเป็นแบบนี้
โอ้โห คำนี้แรงมาก เหมือนหมัดน็อกเลย
แรงมากค่ะ แล้วมันก็ได้ผล มันกระทบใจวาร์ดี้อย่างจังเลย ทำให้เขากลัว กลัวว่าจะเสียเบกกี้กับลูกไปจริง
ครั้งนี้เลยยอมเปิดใจฟัง
ๆ ใช่ค่ะ ยอมรับฟังแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้คำมั่นสัญญากับเบกกี้ ซึ่งวาร์ดี้เขียนในหนังสือเองเลยนะ ว่าการตัดสินใจครั้งนั้น เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่เคยทำมา
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะครับ
สำคัญมากค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าบางทีคนเราจะเปลี่ยนได้ มันต้องเจออะไรที่มันกระแทกใจแรงๆ แบบนี้แหละ
แล้วการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งนี้ มันส่งผลต่อฟอร์มในสนามในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสิบสี่ ยังไงบ้างครับ เพราะตอนนั้นเลสเตอร์กำลังลุ้นเลื่อนชั้นอยู่พอดี
ส่งผลดีขึ้นชัดเจนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนเปิดฤดูกาลจะมีเรื่องนอกลู่นอกทางนิดหน่อย อย่างไปต่อยเครื่องชกมวยที่มากาลูฟจนมือแตก ต้องใส่เฝือกซ้อมไปพักหนึ่ง
อ้าว มีเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
มีค่ะ หัวเราะ แต่หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจซ้อมมากขึ้นนะ ดูแลตัวเองมากขึ้นตามที่สัญญากับเบกกี้ไว้ วาร์ดี้บอกว่าเขารู้สึกได้ถึงความเฉียบคม ความดุดันเหมือนตอนเล่นให้ฟลีวูดกลับมาอีกครั้ง
แล้วก็มีกิจวัตรก่อนแข่งที่ชัดเจนขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ไอกิจวัตร Red Bull สามกระป๋อง เอสเปรสโซ่ double shot แล้วก็ออมเล็ตแฮมชีส
<laughs> ฟังดูไม่ใช่นักกีฬาเลยนะ
ไม่เหมือนเลยค่ะ แต่มันเป็นสูตรของเขาที่เขาเชื่อว่ามัน work ทำให้เขาวิ่งพล่านในสนามได้ นี่ก็เป็นอีกอย่างที่บอกความเป็นวาร์ดี้อะนะ คือไม่เหมือนใคร
แต่พอบวกกับการปรับทัศนคติ แล้วก็อาจจะความมั่นคงทางใจจากเบกกี้ด้วย ฟอร์มในสนามก็ดีขึ้นจริง
ดีขึ้นมากค่ะ ยิงประตูชัยตั้งแต่นัดเปิดสนามที่ชนะมิดเดิลสโบโรเลย แล้วก็จับคู่กับเดวิดนิวเจนต์หรือนิวส์ได้ลงตัวมาก
ๆ ช่วยให้ทีมชนะรวด เก้า นัดติดกันเลยช่วงนั้น
ๆ ใช่ค่ะ คู่นี้เข้าขากันดี วาร์ดี้วิ่งสู้ฟัด นิวส์ก็คอยสนับสนุน มีเรื่องในสนามฮาๆอย่างตอนนิวส์วิ่งไล่จับกระรอกที่สนามลอฟตัสโรด
<laughs> มีแบบนั้นด้วย
ก็ความมุ่งมั่นในสนาม
และช่วงมกราก็มีการเสริมทัพที่น่าสนใจด้วย
ใช่ค่ะ ได้เควินฟิลิปส์กองหน้าจอมเก่าเข้ามา
กับริยาดมาเรส ที่ตอนนั้นยังแทบไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่ค่ะ ฟิลิปส์นี่เหมือนเป็นพี่เลี้ยง ช่วยสอนเทคนิคให้วาร์ดี้ ส่วนมาเรสนี่คือเพชรที่สตีฟวอลช์แมวมองของทีมไปเจอมาจากเลออาฟในลิกเดอร์ฝรั่งเศส
ลีกระดับ สอง ของฝรั่งเศส
ค่ะ ตอนแรกอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างมาก แต่ในสนามซ้อมนี่คือเห็นแววแล้วว่ามีของจริง ๆ สองคนนี้ก็เข้ามาช่วยเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก
แล้วสุดท้ายเลสเตอร์ก็ทำสำเร็จ คว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ หลังจากห่างไปตั้ง สิบ ปี
เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ แต่น่าเสียดายเล็กน้อยตรงช่วงท้ายฤดูกาล วาร์ดี้ดันมาเจ็บโคนขาหนีบเรื้อรัง
อ้าว เจ็บหนักไหมครับ โอ้ ฟังแล้วเจ็บแทนเลย แต่ถึงจะเจ็บก็ยังได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรไปครอง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนผลงานและความสำคัญของเขาที่มีต่อทีมในฤดูกาลนั้นได้ดีจริง ๆ มันคงเป็นความรู้สึกที่ต่างจากปีก่อนลิบลับเลยนะคะ
ครับ ปีก่อนพลาดเลื่อนชั้นคงเซ็งๆ แต่ปีนี้คือฉลองความสำเร็จได้รางวัลด้วย
ใช่ค่ะ บรรยากาศต่างกันมาก ตอนรับรางวัลวาร์ดี้ก็นั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนสนิทเอลิโอบุซาซาด้วย ซึ่งต่อมาก็เป็นพ่อทูนหัวให้ลูกสาวเขา มันก็แสดงถึงความผูกพันในทีมช่วงนั้น
พอเป็นแชมป์ก็ต้องฉลองกันหน่อยสินะครับ
แน่นอนค่ะ มีทั้งเอาสกิโตวอดก้าสูตรหมักเองครึ่งปีมาแบ่งเพื่อนในสนาม แม้แต่ผู้จัดการทีมก็ดูจะชอบ
มีขบวนพาเหรดรถบัสประประทุนรอบเมือง แล้วก็ไฮไลท์เลยคือทริปขอบคุณที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ ทริปนี้คุณวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของสโมสรจัดให้เป็นพิเศษเลย เป็นการขอบคุณนักเตะและทีมงานทุกคน
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
อบอุ่นมากค่ะ มีไปเที่ยววัดปล่อยเต่าทะเล ถ่ายรูปกับลูกเสือ แล้วก็มีดินเนอร์สุดหรูที่ซิโรโก้ ที่คุณวิชัยเหมาทั้งร้านให้เลย
โอ้โห สุดยอดไปเลย แต่ถึงจะบรรยากาศดี วาร์ดี้ก็ยังไม่วายก่อเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อีกจนได้
<laughs> ใช่ค่ะ ไปแกล้งขโมยหมวกของผู้บริหารสโมสรแอนดรูว์เนวิลและโยนลงทะเลไปที่ภูเก็ต
มารู้ทีหลังว่าหมวกใบนั้นมีความหมายกับเจ้าของมาก เพราะใส่ตอนปีนเขาคิลิมันจาโรมา
ใช่ค่ะ วาร์ดี้รู้ทีหลังก็รู้สึกผิดมากๆ เรื่องนี้มันก็น่าสนใจนะ คือมันแสดงให้เห็นว่าถึงเขาจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองแล้ว มีความรับผิดชอบมากขึ้นเรื่องครอบครัวเรื่องอาชีพ แต่บุคลิกบางอย่าง ความคึกคะนอง ความไม่คิดหน้าคิดหลังบางทีมันก็ยังอยู่
เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเขา การเติบโตมันก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไปเนอะ
ถูกต้องค่ะ บทที่ เจ็ด นี้ก็เลยเหมือนจบลงตรงช่วงกลางปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นบทใหม่ของวาร์ดี้จริง ๆ ใช่ค่ะ เป็นการสรุปช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่เข้มข้นมาก จากนักเตะพรสวรรค์สูงแต่ชีวิตสุดเหวี่ยง มาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนขึ้นทั้งในและนอกสนาม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ปูทางไปสู่เรื่องราวมหัศจรรย์ในพรีเมียร์ลีกที่เราจะได้เห็นกันต่อไป
ใช่เลยค่ะ
ท้ายสรุปแก่นสำคัญที่สุดจากบทนี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันคืออะไรครับ
อืม ส่วนตัวคิดว่ามันคือพลังของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่มันมาจากทั้งปัจจัยภายนอกคือเบกกี้ แล้วก็การตัดสินใจจากข้างในตัววาร์ดี้เอง
ครับ
คือถ้าไม่มีเบกกี้หรือไม่มีคำพูดแรงๆในคืนนั้น วาร์ดี้อาจจะยังเป็นแบบเดิมไปเรื่อยๆก็ได้ แต่พอเจอจุดนั้นเข้าไป มันเหมือนเป็นตัวเร่งให้เขาต้องเลือก แล้วเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนเพื่ออนาคต
ครับ การตัดสินใจนั้นมันส่งผลต่อทุกอย่างเลย ทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็ฟอร์มในสนามที่พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นได้สำเร็จ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าจุดเปลี่ยนเล็กๆ หรือคำพูดบางคำเนี่ย มันเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคนได้จริง
เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากครับ จากเรื่องราวชีวิตจริงของผู้ชายคนนี้ เอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันจากบทที่ เจ็ด ของ From Nowhere ในวันนี้
ๆ ค่ะ แต่เรื่องราวของวาร์ดี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะ การผจญภัยในพรีเมียร์ลีกที่ตามมายิ่งน่าติดตาม
แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ก่อนจากกันอยากฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ ดูครับว่า ถ้าในคืนนั้นที่ผับแชมป์เบกกี้ไม่ได้พูดคำนั้นออกมา หรือวาร์ดี้ไม่ได้ตัดสินใจที่จะรับฟังและเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอ่อ เส้นทางของเขา แล้วก็ของเลสเตอร์ซิตี้มันจะเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เราเห็นกันหรือเปล่าครับ
นั่นสินะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น มันอาจจะแขวนอยู่บนการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเหล่านั้นก็ได้
ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กด subscribe ช่อง Wonders Football เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The whistle blows, the sun shines bright. Every field holds a story bathed in golden light. Where a round ball rolls, a magnetic pull takes hold. 'Cause we wanna.